ข้า ข้าแพ้แล้ว ศิษย์พี่ออมมือแล้ว เกิดอะไรขึ้น เหตุใดศิษย์น้องฉูหยวนถึงยอมแพ้ล่ะ ศิษย์พี่เจ้าท่านเห็นการโจมตีเมื่อครู่หรือเปล่า การโจมตีเพียงครั้งเดียวทำลายภาพลวงตาทั้งหมดในพริบตา ระดับความเชี่ยวชาญกระบี่ของศิษย์น้องเย่เพิ่มขึ้นไปอีกระดับแล้ว นอกจากนี้ศิษย์น้องเย่ได้ปะทะกระบี่ของศิษย์น้องฉูหยวนด้วยความเร็วประมาณสิบครั้ง สิ่งนี้ทำให้พลังวิญญาณของนางไหลไปในทิศทางตรงกันข้าม และสูญเสียการควบคุม หัวหน้าหอเมคาล่องเจียตู้ศิษย์รายชื่อสวรรค์อันดับสาม เป็นเพราะกระบี่วิญญาณของศิษย์น้องหยวนหลุดมือ นางจึงยอมรับความพ่ายแพ้ อดีตศิษย์ระดับสูงนิกายกระบี่ชิงอิน เจ้าเทียนลู่อันดับสองรายชื่อสวรรค์ พูดได้ถูกคิดว่าคงจะเป็นการโจมตีติดต่อกัน ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง ข้าไม่อาจนับจำนวนที่แน่นอนได้ ไม่นับการโจมตีที่ทำลายภาพลวงตาพวกนั้น เป็นการโจมตีต่อเนื่อง ยี่สิบสาม ครั้ง ผลคือการทำลายพลังวิญญาณที่รวบรวมไว้ในกระบี่ของชูหยวน ไม่แปลกที่นางเป็นศิษย์ทางการอันดับหนึ่ง สิ่งที่ข้าให้นางไปก็คือร่องรอยกระบี่ แต่นางสามารถคาดเดาวิถีกระบี่เริ่มแรกได้ นั่นไม่ธรรมดาเลย ดูผลกระทบที่นางทิ้งไว้กับอาจารย์และพวกอาวุโสพวกนี้สิ ข้าตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย นั่นคือวิถีกระบี่แรกเริ่มใช่ไหม ไม่ผิดแน่ เจียซินเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง คิดว่านางคงจะฝึกฝนน้อยกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยพรสวรรค์นี้ภายภาคหน้าจะมีใครหยุดนางได้อีกล่ะ สิ่งนี้เรียกว่าวิถีกระบี่แรกเริ่มเป็นหนึ่งในวิถีกระบี่ สามพัน วิถี ทั่วทั้งโลกมีผู้บำเพ็ญประมาณหมื่นคนเท่านั้นที่อยู่ระดับกลียุคสีม่วงขั้นเก้า แต่ในบรรดาพวกเขาทั้งหมดใครก็ตามที่สามารถเข้าใจวิถีและแตกฉานไปสู่การเข้าสู่ระดับอภิญญานั้นได้ มีอยู่ไม่มากนัก มีผู้บำเพ็ญมากมายที่มาถึงขีดจำกัดต้องตกอยู่ในช่วงอันตรายหลายครั้ง เพื่อเข้าใจวิถีเพียงเล็กน้อย ท่านประมุขพรสวรรค์ประเภทนี้หาได้ยากมาก แม้ว่าจะพลิกหาทั่วแผ่นดิน หากพรสวรรค์ของนางได้รับการฝึกอย่างเหมาะสม นิกายกระบี่ชิงอินก็จะมีผู้สืบทอด และอนาคตจากนี้ก็จะสดใสไร้กังวล ฮ่าฮ่า มีศิษย์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ จากนี้ไปนิกายกระบี่ชิงอินก็จะมีแต่แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทันทีที่การประลองจบลง ข้าจะไปหาเจียซินด้วยตนเอง เพื่อไถ่ถามการฝึกของนาง งานประลองจะจบในวันนี้ไหมนะ ใกล้ได้เวลาข้าเลิกงานแล้ว ต่อไปศิษย์หมายเลข ยี่สิบสาม เชิญขึ้นมาบนเวที กวนซานเย่ แห่งหอเมคาล่อง พบกับฮาวาชิงอิน แห่งหอเมคาล่อง จะเจ้าหมอนั่นอีกแล้ว น้อย กวนสารเย่สี่คนรองหอเมคาล่องศิษย์รายชื่อสวรรค์อันดับสิบสามระดับกะลียุคสีม่วงขั้นสอง นึกไม่ถึงเลยว่าคู่ต่อสู้คนแรกของข้าจะเป็นศิษย์พี่จากหอเดียวกันแถมยังอยู่อันดับสิบสามในรายชื่อสวรรค์อีกด้วย การประลองเริ่มได้ เจ้าเตรียมยันมาพร้อมหรือยังเออเรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่วันที่ข้าเข้ามายังหอเมคาล่องข้าก็ตั้งใจฟื้นฟูหอให้กลายเป็นหออันดับหนึ่งของนิกาย ข้าตั้งความหวังกับศิษย์รุ่นน้องไว้สูงและหวังเพียงว่าศิษย์ทุกคนในหอเมคาล่องจะตั้งใจฝึกฝนอย่างหนักและคอยช่วยเหลือผลักดันกัน ทว่าเจ้าที่เป็นศิษย์ทางการของหอเมคาล่องไม่เพียงแต่จะไม่ตั้งใจฝึกฝนเท่านั้นแต่ด้วยความเกียจคร้านของเจ้ายังฉุดให้หอเมคาล่องต่ำลงอีกด้วย หวังสูงกับศิษย์น้องอะไรไงเฮียแกถึงต้องรู้สึกทุ่มเทกว่าอาจารย์ซะเล่า ศิษย์พี่กวนข้าเคารพทัศนคติของท่านมากแต่ท่านไม่สามารถยัดเยียดความคิดของท่านมาใส่ข้าได้วิถีเริ่มงานเก้าโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเป็นวิถีของข้าซึ่งนั่นต่างจากความขี้เกียจ ท่านต้องเข้าใจว่านอกเหนือจากการฝึกฝนแล้วยังมีสิ่งที่มีความหมายอีกมากมายให้ไล่ตามประสบการณ์เช่นกัน ข้าได้จ่ายราคาที่เจ็บปวดสำหรับสิ่งนี้หวังว่าท่านคงจะเข้าใจ ฮาวาชิงอินแม้แต่ตอนนี้เจ้าก็ยังหาข้อแก้ตัวอีกเจ้าเลือกที่จะไม่สู้ด้วยกระบี่แต่เลือกที่จะฝากความหวังไว้กับวิถีนอกรีตผิดๆวันนี้ข้าจะทำลายยานของเจ้าและบังคับให้เจ้าเข้าใจว่านิกายกระบี่ชิงอินมีชีวิตอยู่ด้วยกระบี่และต้องปฏิบัติตามแนวทางของมัน วิถีกระบี่คือเป้าหมายสูงสุดของทุกคนรวมถึงตัวข้าด้วย ว้าวเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากพลังโจมตีนี้เทียบได้กับระดับกะลียุคสีม่วงขั้นห้า ดูท่าฮาวาชิงอินคนนี้คงต้องถูกเอาเปหามออกจากที่นี่แล้วล่ะ เขาอยู่แค่ระดับวังวิญญาณเท่านั้นที่เขามีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว จบการประลองผู้ชนะได้แก่เอ๊ะ สมกับเป็นศิษย์พี่กวนพลังโจมตีเกินกว่าที่ข้าคิดไว้มาก เอ๊ะสมกับเป็นศิษย์พี่ฮาวาจริงๆ ข้าใส่พลังทั้งหมดลงในการโจมตีนั้นมันทำลายยันได้แต่ทำอะไรเขาไม่ได้เลยงั้นเหรอ ฮึยันป้องกันของเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มากทว่ายันก็ถูกทำลายไปแล้วเจ้าอยากจะสู้กับข้าต่อหรือยอมแพ้ดีล่ะ อยากให้ข้ายอมแพ้ แต่โทษทีการประลองนี้ข้าจะแพ้ไม่ได้ ฮึหากข้าทำลายยันเจ้าได้มีหรือจะทำมันอีกครั้งไม่ได้ ยันพวกนี้คงทำมาใหม่ไม่ได้ง่ายๆข้าแนะนำให้เจ้าเก็บมันไว้เพื่อตัวเจ้าเองดีกว่า เอ๊ะ ยันเมื่อคู่นี้เป็นแค่แบบส่วนย่อเท่านั้น นี่คือของจริง รบกวนศิษย์พี่กวนชี้แนะด้วย เนาะนี่มัน บ้าไปแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ยันมากมายขนาดนี้เขาไปเอามันมาจากไหน ปั๊มมาเลยเนี่ย ทำลาย แค่ยันสิบแผ่นกวนซานเย่ต้องใช้พลังทั้งหมดเพื่อทำลายมัน ต้องเป็นการโจมตีที่ทรงพลังแค่ไหนถึงจะทำลายการป้องกันของยันที่เหมือนกับกำแพงเหล็กนั่นได้ ใช้ยันจำนวนมากพร้อมกัน สามารถรักษาสภาพของยันไว้ด้วยพลังวิญญาณของตัวเอง เขาอยู่ระดับวังวิญญาณแน่เหรอ เฮ้อ เจ้านั่นมันอาจจะกินยาหรือใช้สมบัติบางอย่างเพื่อเสริมพลังวิญญาณก็ได้ ไม่คิดว่าชิงเอ๋อจะเจอช่องโหว่ในการแข่งขันภายในนิกายแบบกฎหมาย การใช้โล่ยันพื้นฐานเพื่อปกป้องตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น และไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเผยยันทั้งหมด ล่อให้กวนซานเย่จู่โจมอย่างเต็มกำลัง จากนั้นก็เผยยันที่สมบูรณ์เมื่อกวนซานเย่ใช้พลังวิญญาณเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกกวนซานเย่ทำลาย หรือว่าเขาจะคาดการทั้งหมดไว้ล่วงหน้าแล้ว ชิงอินสู้เอาจริงเพราะข้อตกลงระหว่างข้ากับเขา ในฐานะอาจารย์แล้วข้ารู้สึกสบายใจมาก แต่ถึงอย่างไรสองคนนี้ก็เป็นศิษย์ของข้า ดังนั้น ข้าจึงไม่อยากเห็นคนใดคนหนึ่งแพ้ น้อย แม้ว่าข้าจะใช้พลังวิญญาณจนหมด ก็ยังไม่สามารถทำลายโล่ยันนั้นได้ ข้าขอยอมแพ้ การประลองรอบนี้ฮาวาชิงอินเป็นผู้ชนะ ศิษย์พี่กวนออมมือแล้ว ฮึดูจากโล่ยันของเจ้า หากเป็นผู้บำเพ็ญระดับกะลียุคสีม่วงขั้นสาม แค่เพ่งสมาธิไปนิดเดียวก็สามารถทำลายมันได้แล้ว วิธีนี้ไม่มีทางได้ผลกับศิษย์คนอื่นเป็นครั้งที่สองแน่ เฮ้อ แต่ข้าก็รู้อะไรบางอย่างหลังจากที่แพ้เจ้า หากอาศัยแต่โล่ยันนี้เจ้าคงไปได้ไกลกว่านี้ยาก หวังว่าเจ้าจะมีลูกหมายมากกว่านี้ เพื่อที่หอเมคาล่องของเราจะอยู่อันดับที่สูงขึ้น ศิษย์พี่กวน ขอบคุณที่ชี้แนะ แม้ว่าคำพูดของศิษย์พี่กวนจะรุนแรงไปหน่อย แต่ก็มีเจตนาที่ดี ทว่าการประลองจัดอันดับมันลำบากมากสำหรับข้า ที่ข้าต้องการก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ชัยชนะนี้ไม่น่าละอายไปหน่อยเหรอ นั่นสินะ เขาไม่ได้ดึงกระบี่ออกมาด้วยซ้ำ ข้าเห็นด้วย ฮึนึกอยู่แล้วว่าจะต้องเจอคนที่คิดแบบนี้ ศิษย์พี่อวาใช้ยันได้ด้วยเหรอ ศิษย์น้องเย่ เอ๊ะ ศิษย์ทางการหอกระจกเร้นลับลั่วเจิน เจ้าไม่คิดหรือว่าการประลองเมื่อคู่นี้เป็นอะไรที่น่าละอายบ้างเหรอ น่าละอาย ศิษย์พี่ลั่วท่านพูดแบบนั้นได้ยังไง ท่านประมุขบอกไว้ว่าการประลองครั้งนี้ไม่จำกัดของที่จะใช้สู้ ชัยชนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอถามหน่อยว่าการที่ศิษย์พี่อวาชนะด้วยพรสวรรค์ของเขา มีอะไรน่าละอายงั้นเหรอ เอ๊ะ ข้าแค่จะหาเรื่องคุยเอง แต่เหตุใดนางต้องจริงจังมากขนาดนี้ด้วยเนี่ย แต่ว่าสำหรับศิษย์นิกายกระบี่ชิงอินการไม่ใช้กระบี่ถือว่าเป็นเรื่องน่าอาย ใครบอกว่าศิษย์นิกายกระบี่ชิงอินต้องเดินตามวิถีกระบี่ด้วย ตามที่ข้ารู้มาพวกอาวุโสรองได้เข้าสู่ระดับอภิญญาสำเร็จนั้น ก็ใช้ความช่วยเหลือจากวิถีแห่งวายุ เหตุผลที่ศิษย์พี่อวาไม่เอากระบี่ออกมาใช้ก็เพราะ เขาไม่จำเป็นต้องใช้มันยังไงล่ะ เอ๊ะศิษย์น้องเย่เป็นอะไรไปน่า ในฐานะศิษย์อันดับต้นๆของนิกาย นางฝึกฝนอย่างหนักมาโดยตลอด และจะไม่ละสายตาจากศิษย์ที่ขี้เกียจแม้แต่น้อย ทว่าพอเป็นหัวหน้าของศิษย์ที่เกียจคร้านที่สุดในนิกายอย่างฮาวาชิงอิน นางกลับออกหน้าปกป้องเขาแทน วันนี้ศิษย์น้องเย่ดูผิดปกติ เจ้าลุยเหตุใดเจ้าถึงลงมือโหดเหี้ยมนัก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น น่ะ นั่น ศิษย์ทางการหอเมคาล่องเจ้าลุยอันดับที่ สามสิบสาม รายชื่อสวรรค์